ตอนนี้นะครับ power 600 ครับก็ขาดตลาดอยู่ครับ ตอนนี้ก็เป็น 800 ขึ้นมาครับ ตอนนี้จะเป็นคลาส D ครับ ตอนนี้จะเป็นคลาส AB ครับ 600 วัตต์เหมือนกัน สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับสนจสเน็กแจ็คอีกเช่นเคยครับผม วันนี้อยู่กับชุด 2 2 2 ชุดครับ ตู้เดียวกันแต่ว่าชุดเครื่องปรุงเสียงครับต่างกันครับผม ใครที่มีงบน้อยๆก็จัดไปชุดนี้ครับ ชุด 29,900 บาทครับผมชุดนี้ครับก็จะได้ power 1ตัวแล้วก็ mix อีก 1 ตัวครับ มีงบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยก็เป็นชุดนี้เลยครับ ชุด 36,900 บาทครับผมชุดนี้เราให้เป็นชุด rack ไปแล้วก็ไมค์ลอยปลั๊กไฟครบทุกอย่างครับผมชุดตู้ 2 ชุดนี้นะครับเหมือนกันครับผมก็จะเป็นกลาง AB12 ครับผมชุดนี้ให้ไป 2 ใบแล้วก็เบสก็จะเป็นเบสเทอร์โบอีก 2 ใบครับผมจะเป็นดอกโครงปั๊มทั้งหมดครับผมตะแกรงก็จะเป็นตะแกรงฉีกส่วนกลางก็จะเป็นตะแกรงปั๊มไปนะครับผมงานไม้ก็จะเป็นไม้อัดแท้ทั้งเบสทั้งกลางครับสายลำโพงก็ให้ไป 5 เมตรเหมือนกันครับทั้ง 2 ชุดสายสัญญาณนะครับเราก็ให้ไปในชุดครับพร้อมเปิดพร้อมดังครับผมส่วนไมค์ตอนนี้ก็จะเป็นไมค์สายไปให้ครับผมชุด 29,900 บาท เราเป็นไมค์สายไปให้ ส่วนชุด 36,900 บาทครับก็จะเป็นไมค์ลอยไปให้แล้วครับ mix ก็จะเป็น mix แคปล่าครับตัวนี้จะเป็นแคปล่า CX40 ครับเป็น mix 4 ช่องครับผมมีบลูทูธมีเอฟเฟกต์ Echo ในตัวเปิดเพลงไร้สายก็ได้ครับสำหรับชุดนี้ ส่วน mix ตัวนี้ก็จะเป็น mix Pro Plus ครับตัวนี้ก็เสียบไมค์ได้ 4 ช่องเหมือนกันปรับ Echo Effect ได้เหมือนกันแล้วก็บลูทูธเปิดเพลงไร้สายก็ได้มี EQ ในตัวด้วยตัวนี้ครับตอนนี้นะครับ power 600 ครับก็ขาดตลาดอยู่ครับตอนนี้ก็เป็น 800 ขึ้นมาครับสามารถเพิ่มได้อีกเหมือนกันเพิ่มอีกนิดหน่อยก็เป็น 800 วัตต์ครับตอนนี้ก็ให้กำลังครับอยู่ที่ 600 วัตต์ตอนนี้จะเป็นคลาส D ครับตอนนี้จะเป็นคลาส AB ครับ 600 วัตต์เหมือนกัน มาลองฟังเสียงทั้ง 2 ชุดดูครับผม